คุณนัทคะเมื่อก่อนใหม่เห็นบ้านทรงหน้าแคบเยอะมากเลยค่ะทำไมเขาถึงสร้างกันมาได้คะเนี่ย
สาเหตุหลักๆ ในการที่เขาสร้างบ้านหน้าแคบเนี่ยเพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้จำนวนยูนิตในหมู่บ้านนั้นๆเนี่ยมีมากกว่า สัดส่วนพื้นที่ขายต่อพื้นที่ถนนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 60-65%ในแต่ละหมู่บ้านขึ้นอยู่กับ shape ที่ดินนะครับการที่เขาทำบ้านหน้าแคบเนี่ยมันจะทำให้สัดส่วนตัวนี้มันสูงขึ้นมันอาจจะได้ประมาณ 65 หรือ 66%ถามว่ามันดีกว่ายังไงก็คือพื้นที่ขายมันจะมากขึ้นนั่นแหละเทียบกับบ้านหน้ากว้างนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นพวกทาวน์เฮาส์หน้ากว้าง 4 เมตร หน้ากว้าง 5 เมตร สมัยนี้เนื่องจากว่าตัวรถยนต์เองเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับการจอดรถ 2 คันในทาวน์เฮาส์หน้ากว้าง 5 เมตรเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้หรือว่ามันอาจจะต้องเป็นรถพวกอีโคคาร์นะครับเขาก็เลยพัฒนามาว่าเป็นทาวน์เฮาส์หน้ากว้าง 5.7 เมตร หรือทาวน์เฮาส์หน้ากว้าง 7 เมตรอย่างเงี้ยนะครับตัวความลึกของที่ดินเนี่ยมันก็จะตื้นลงนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ efficiency เนี่ยน้อยลงด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีบ้านหน้ากว้าง 7 เมตร หรือบ้านหน้ากว้าง 10 เมตรเนี่ยการวางผังมา efficiency เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 60-62%เท่านั้นเอง เทียบกับ 65-66%แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวางผังคอมเมนต์ลงมาด้านล่างแล้วอย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ครับ